สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขเพื่อนพ่อจ่านายค่ะท่านผู้ชม พ่อเพิ่นโทรมาลงให้ FC เบิ่งแหน่น้ำเชียร์ เลขมีหกคู่บนล่างค่ะ เลขหมู่พ่อเด้อค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของเพื่อนของพ่อจ่านาย ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ที่พ่อนำแนวทางมาแบ่งปันน้ำเชียร์กับ FC ค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ น้ำเชียร์ ก็มาเชียร์ FC ทุกทุกท่านนะครับที่ติดตาม
ค่ะ กินข้าวแล้วบ่พ่อ
อัดเรียบร้อยครับ
ค่ะ ฮ้อนบ่อยู่ทาง
อัดแล้ว อัดแล้วไปเนี่ย
อัดแล้วพ่อ
เออ โอเคครับ
ค่ะ ว่าจังได๋ก็พ่อ ว่าเลขเพื่อนมาแต่ไสก็ค่ะ
มาจากกรุงเทพฯครับ เพิ่นว่า เพิ่นเบิ่งคลิปเฮา คลิปของพ่อ เพิ่นว่า โอ้ย จ่านายจะเป็นพระเอกครับเว้ย ว่าซั่นว่า เอาลงชุดของผมไปลงให้ FC เพิ่นแหน่เพิ่นว่าก็บ่หลาดอก
ค่ะ
เพิ่นก็มาโทรมาหลาๆเนาะ ก็เลยว่า เออ มันทิศทางมันก็ไปแนวทางเดียวกันอยู่ ก็เอา ก็คือสิคืออยู่ดอก
เลขเพิ่นอันพ่อสอบ่ว่าอันเข้าดีบ่ มาจังใดพ่อ
เพิ่นไล่เบิ่งห้าหกงวดอยู่ มันก็เข้ามาตลอดล่ะ เข้าตรงๆ ซ้ำบ่ได้กลับ
ค่ะ
ก็บ่ได้กลับโตยาก แต่ว่าลางเทื่อมันก็มีแค่สองคู่ ในงวดนี้อะมีหลาย เพราะว่าเลขวิ่งกับเลขประกบมันบ่ชนกัน
ค่ะ
มันก็เลยเป็นแยกเป็นหลายโต แต่ว่าแต่เลขวิ่งเลขตัวประกบชนกัน มันสิได้แค่สองคู่ไปกลับนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ลองเบิ่งงวดนี้เบิ่ง หามันเป็นแนวทางที่ดีก็โชคเฮานำ
แม่นอยู่ ก็พ่อ
สิพา FC เพิ่นโชคๆ มันหมานไปอะล่ะ
ค่ะ
หกตัวตรง
หกตัวตรงบนล่างบ่พ่อ
บนอย่างเดียวครับ
โอ้ บนอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชม
ครับ วิ่ง 3 กับ 4
คู่บน
วิ่งบน 3 กับ 4
3 กับ 4
ครับ เพิ่นเน้นไปที่ 3
เน้นไปที่ 3
ครับ จับคู่
ค่ะ
53
53
54
54
03
03
05
05
13
13
14
14 ค่ะท่านผู้ชม
เน้นไปที่ว่าเลขที่มันมี 3 อ่ะ
เน้นไปที่หลัก 3 53 03 13
13 อาจจะได้เป็นไปกลับด้วย เพิ่นว่า
ค่ะ
13 มันออกยากจักหน่อย
ค่ะ
ถ้ามันออกมันคือออก 31 ซั่นนะ
แม่นอยู่พ่อ
มันสิบ่ออก 13 ตรงๆ แต่มันก็มีอยู่เด้ ปีละเทื่อ 10 ปีมีเทื่อหนึ่ง 2 ปี
ค่ะ
5 ปีมีเทื่อหนึ่งอยู่ 13 เคยออก
ค่ะ
ก็เคยถืกกับมันอยู่ แรกวันมันทิศทางมันมานำกันอยู่บัดนี้ มัน เอามันคือมาจังซี่ เพราะว่ามันก็
ค่ะ
มาตรงกับเลขเฮาแน่ กับเลขพ่อวิเคราะห์ไว้ว่า กันศูนย์มามันสิมาเป็น03ก็คือพอวายหลี
ค่ะ
03 05นี่แต่มันมาวันดอก
เออ
กับเป็นแนวทางที่ว่าเพิ่นคือ เจาะจงคือตรงใจเฮาจังซี่นะFC เพราะว่าพ่อวิเคราะห์ไปงวดก่อนเนาะวิเคราะห์ให้แล้วก็ว่าแต่มันหนี3หรือมันสิหนีหยังเข้าไปมันสิออกมาลักษณะจังซี่31เป็นซั่น03 เป็นซั่น53
ค่ะ
54เป็นซั่นมันจะออกไปลักษณะจังซั่นแหมเลข
อืม
เพราะว่าเลขมันเป็นไวเลขวันอาทิตย์มันเคยเบิ้ลเรียบงวด10วันที่1กุมภาพันธ์ปี68มันออก0 0 0 0 0 7หรือ700นี่แหละ
ค่ะ
มันเคยเป็น
แต่ว่าพ่อเลขคุณนายสายด่วนพรุ่งนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับพรุ่งเช้าครับ
ค่ะ
คงจะไม่เกิน7 โมงหรือนี่แหละประมาณนี่แหละรอบดึกเพิ่นสิให้มาก็บ่ฮู้จักก็แต่เบิ่งกันก็ถ้าได้ดึกก็พ่อก็สิบ่ปล่อยเด้ปล่อยเช้าเลยถ้าเช้า
อื ม <laughs> นอนแล้วพ่อ
ครับแม่นครับเพราะว่ามันสิได้รบกวน
ค่ะ
FC เพิ่นก็ยามมื้อเช้าเพิ่นก็เบิ่งทันอยู่ดอก
แม่นอยู่พ่อ
แต่ว่าชุดนี้เพิ่นว่ามั่นใจเน้นได้เลยเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นบอกกับพ่อ
ค่ะ
กาลงเลยอัดไปอัดน้ำผมนี่เด้อว่าท่านผมอัดหลายแล้วว่าท่านว่าเอาแต่ว่าคุณนายอาทิตย์ว่าหันพอโทรไปเพิ่นว่า
บน
เพิ่นได้ ว่ามันอย่างละ40 50ใบล่ะ เลข3 ตัว
อืม ค่ะ
616 61 63 64นะเพิ่นซื้อน้ำผมหมดเลยเพิ่นซื้อน้ำพ่อหมดเลยดิ
ค่ะ อืม
เพิ่นได้อย่างละ30 40ใบเพิ่นว่า
ค่ะ
กับเพิ่นได้มาเพิ่นก็สิฝันดีนะตัวเพิ่นก็ต้องซื้อหลาย
ฝันดี
ปกติเพิ่นก็สิซื้อแค่10ใบ20ใบเนาะนี่เพิ่นนัก
<laughs>
<laughs> เป็นไงเนาะ
ค่ะ
FC เฮา
FC นี่ก็
ตรงใจบ่
แต่ว่าเลขพ่อนี่น้ำเชี่ยก็มักอยู่ที่พ่อ
คือว่า
มัก
มันลักษณะมันเริ่มต้น ปีใหม่แล้ว ปีนี้มาแล้วมันสิสลับเลขออก7มาแน่8มาแน่
อืม
อันนี้3กับ4นี่ถึงคิ้วเขาเรียกเขาสิมาบาดนี้
อืม
มันก็สิเป็นไปลักษณะนี้แหละเลขอ่ะ ก็เฮาก็วิเคราะห์ไปตามกระแสแน่วินี่แน่เนาะมันก็มาลักษณะนี้สูตรคำนวณเฮาก็ได้จังซี่แต่ว่าเลขกลาง6นั่นน่ะ6สูตรอันยอดฮิตน่ะมันมีหลายสูตรเด้
ค่ะ
FC เพิ่นสิข้องใจอยู่ที่ว่าเลขมันตรงกันจังได๋สูตร มันหลาย
ค่ะ
อย่าง เพิ่นก็สิฮู้จักอยู่ดอกสูตรแต่ละสูตรแต่ละคนนั่นบ่คือกันดอก
ค่ะแม่นอยู่พ่อ
ของพ่อ ของพ่อก็ใช้แค่หลักหมื่นกับหลักร้อยบวกกันก็ได้เท่าไหร่กันบวกเพิ่ม2นั่นก็ได้6กับ8งวดนี่มันก็คือเด่น6ไปชนเลขไอ้กระแสเขาบัดนี้นั่นมันก็เป็นจังซั่น
ค่ะ
มันสูตรบ่คือกันเด้
แต่ว่าผลลัพธ์มันคือกันเนาะพ่อ
แต่ละสูตร ผลลัพธ์มันออกมาคือกันมันก็ตรงกันมันก็คิดว่ามันสิบ่ดังคืองวดที่มันออกผิดพลาดไปหรอกเพราะว่าก็บ่ดังเท่าใดเด้มันก็ธรรมดาอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะกระแสบ่แห้งนะ
ค่ะ
หกมันจะออกได้หลายหกอยู่แต่ว่าสิหกหยังนั่นแหละสำคัญที่เราตัวที่เรามาประกบมันสิถือเป่งเรงบอลนะ
แม่นอยู่พ่อ
บ่หันมาขายลอตเตอรี่พ่อ66ก็นำไปอีก5 ใบ
โอ้66ค่ะ
<laughs> มีได้เหลือแล้ว 66อ้าวหกอื่นหมดแล้วเอามาแต่ดอก66ก็เอาแต่ดอกได้5
เลขเบิ้ล ค่ะ
ใบว่าหั่นนี่
อืม
พอดีเขาเห็นคนหลายเนาะว่าจัดงานอยู่เฮียน
ค่ะ
ที่แต่แรกมา ลอตเตอรี่ก็เหลือบ่หลายเนาะก็เรื่องบาง20 30คู่ล่ะ มี61 63ไหมเขาว่าบ่มีดอกครับโอ้ยเลขดังได้เจ้าบ่ได้ดอกครับมีแต่66เอาบ่เอามาหมดเลยว่านั่นเลยว่าได้5 ใบ
เพิ่นได้5ใบแล้วค่ะ66เพิ่นเล่นเลขเบิ้ลเด้อค่ะท่านผู้ชมวันอาทิตย์เนาะพ่อ
แม่นครับมันเบิ้ลมันเคยเบิ้ลบ่เบิ้ลล่างก็เบิ้ลบนล่ะ
ค่ะ ค่ะมื้อเจอกันเด้อพ่อ
เอาสามตัวจักตัวไหมของชุด ของพ่อนี่ล่ะ
เอาอยู่พ่อ
เอาของเพิ่นนี่มาให้ชุดของพ่อนี่ล่ะ
ค่ะ
003
003บ่พ่อ
ครับเม็ดเดียว
โอ้ค่ะท่านผู้ชมหาเบิ้ลหน้า
<laughs> หามันโจก
ค่ะ
ว่าไปซื้อละ
ว่าไป
เพราะว่าเพิ่นว่าให้ซื้ออีหยังมันอยู่ท้ายแล้วสามเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาลองเบิ่งมันก็ถือกับสูตรเท่าพอดีของพ่อดี1กับ3เนาะ
ค่ะ
เอามัน003ดีซั่นดอก
ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันเด้อพ่อ
ขอให้เตี้ยโชคดีเด้อโชคดีมันหมานมื้อพ้อกันแต่เช้าครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเลขสายพ่อจ่านายเลขหมู่เพิ่นเด้อค่ะมาจากกทมเนาะ
ครับผม
เอาเพิ่นเลยอยากแบ่งปันค่ะท่านผู้ชมไทย FC มักลางให้กันลางได้เด้อค่ะ เลขบน เพิ่นว่าก็เข้ามาเรื่อยๆได้6คู่ค่ะ เข้าแน่หลุดแน่แต่ว่าก็ อยากเอามาแบ่งปันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เลขเพื่อนพ่อจ่านายสายกทม วิ่งบน3กับ4ครับผม เน้น3 2ตัวบน53 54 03 05 13 14เน้น53 03 13ครับ
เท่าเพิ่นแถมเลขอีพอด้วยนี่
นี่คือเลขพ่อครับผม ถ้า03มาเพิ่นก็จะใช้003เนาะ ครับเพิ่นแถมมาให้
เพิ่นว่ามันเป็นวันอาทิตย์
เบิ้ลหน้า
เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังค่ะ ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเอามาฝากมื้ออื่นเจอกันเลข สายด่วน สายด่วนคุณนายเนาะ
แม่น
ค่ะ สายด่วนคุณนายค่ะท่านผู้ชม วิ่งตัวเดียว อ๋อค่ะท่านผู้ชมพ่อจ่านายเพิ่นมักคักอีหลีค่ะมักเลขค่ะ ซื้อหลายค่ะท่านผู้ชมลอตเตอรี่ค่ะ หลังไมค์คุยกันค่ะ ยามบ่ถืกก็ บ่ถืกเนาะค่ะท่านผู้ชมยามถืกเฮาก็ดีใจค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะมื้ออื่นขอให้เลขอาจารย์แต่ละท่านให้ไปชนกับกองฉลากเด้อค่ะให้ไปตรงกันกับกองฉลากให้ FC ได้ถืกเด้อค่ะท่านผู้ชมถืกแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนครีมแล้วก็น้ำชากาแฟอาจารย์แต่ละท่านเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า FC ของน้ำเชียเพิ่นมีแต่ผู้ดีๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้ำเชียกะอวยพรให้เพิ่นถืก3ตัวตรง2ตัวตรงพรุ่งนี้ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเลขเพื่อนพ่อจ่านายจาก สายกทมเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะ
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
ถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจครีมกะให้ทักไลน์มาเบอร์นี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม 062-491-8916 ครับผม
ค่ะ
ครับ อีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
062-491-8916 ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ครีมถ้า FC หน้าหมองคล้ำหน้าบ่ใสหน้าบ่สอบ่ใสค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม 3อย่างนี่ค่ะ
ครับผม แมน สบู่เซรั่มและครีมขมิ้นครับผมครับเซตนี้
ค่ะ
ชุดยอดฮิตครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
ชุดยอดฮิตเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หน้า FC ท่านใดที่เพิ่นหมองคล้ำ ให้ ใส่3อย่างนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม3อย่างนี้จบปัญหา
ครับ หน้าหมองคล้ำ
ค่ะ
ครับ ใช้ดีจริงครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
FC หลายท่านเพิ่นสั่งรอบ1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ5เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
แม่ FC เพิ่นอยากบอก FC นำกันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า
ครับ
ใส่ดีอีหลีค่ะ
แม่น
จักสิเว้าคำว่าหยังแม่ FC ที่มันไลน์มาบอก
ครับ <laughs> ครับผม
ค่ะแม่นว่าที่เจ้าอ่าน ค่ะ อัน มันก็แล้วแต่ผู้ถืกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วแต่ผู้ถืกค่ะถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นใส่ดีเพิ่นใส่3อย่างนี่ค่ะ โดยเฉพาะ เซรั่มค่ะท่านผู้ชมหน้าเพิ่นเต่งตึงค่ะขมิ้นค่ะขมิ้นเพิ่นสั่งไปตุนไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมอูนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาสอหน้าเฮาใสเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เซรั่มนี่ให้หน้าเต่งตึง
ครับ
หน้าไม่เหี่ยวไม่แห้งเด้อค่ะท่านผู้ชม
พร้อมกับกระชับใบหน้าด้วยครับผม
ค่ะ
ครับ
ตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าใส่ไปหลายๆขวดใส่ไปตลอดมันตึงค่ะ3อย่างนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ใส่แล้วก็มา ขายให้ FC นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ แป้งตลับนี่ก็ใช้ดีค่ะท่านผู้ชมครีมขมิ้นนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมทาก่อนนอนเด้อค่ะ
ครับ
ฝ้ากระจางค่ะ หน้าหมองคล้ำ
หน้าหมองคล้ำนี่ใสขึ้นเลยเด้อครับผมครับ
ค่ะ ขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เอาถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม
แม่น
แต่ว่าบางท่านเพิ่นก็อยากทดลองก่อนที่เฒ่า
ครับ
อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่งค่ะ
เอาไปทดลองก่อนก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็เปิดใจใช้เบิ่งเด้อค่ะ ถ้าหน้าหมองคล้ำ หน้าบ่สอบ่ใสค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สามอย่างนี้ค่ะ แป้งตลับกันแดดพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชม ใช้ดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับ FC ที่เพิ่นสนใจก็ให้ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ